ครับในเรื่องของวันอังคารก็ยังย้ำอยู่ที่เดิมเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยก็ยังปักหลักอยู่ที่ราศีกันนะครับเป็นราศีที่เกี่ยวกับการทะเลาะเบาะแว้งการที่พูดจากันดีๆไม่ค่อยได้ไม่รู้เป็นอะไรนะฮะเพราะนั้นอดทนนิดนึงนะอย่างที่เคยพูดไว้ว่า สี่สิบห้า วัน ตอนนี้น่าจะเหลือสักประมาณสัก ยี่สิบ วันสำหรับคนวันอังคารนะครับในเรื่องการวุ่นๆนะฮะในเรื่องของการเงินนะครับคุณกับวันอังคารก็อดทนนิดนึงช่วงนี้ดาวศุกร์นะครับย้ายแล้วดาวศุกร์แปลว่าการเงินนะครับย้ายมาอยู่ตำแหน่งที่ดีเพราะนั้นการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นแล้วนะฮะในเรื่องของการงานนะครับการงานเกิดวันอังคารในช่วงนี้ระวังจะมีปากเสียงในเรื่องของงานต่อให้คุณทำดีแค่ไหนคุณก็มีโอกาสที่จะทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานนะครับ ในเรื่องของความรักมักเจอกับคนที่สุขภาพไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นคนเกิดวันอังคารช่วงนี้ถ้ามีความรักอยู่แล้วคู่ของท่านอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดูแลกันและ เติมความรักให้มากขึ้นแล้วกันนะครับ